สวัสดีครับพบกับพวกเราเตแวดเมียงเจียงไฮ
สวัสดีครับ เตวแวดเมียงเจียงไฮ
ครับผมนายนะครับ
ครับผมนัทนะครับ
นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตึกแบ็คแทลโรงเรียนเชียงรายวิทยาคม
ไปดูกันเลย
ตึกแบคแทลหรือตึกดำ เป็นอาคารหลังแรก เหตุที่เรียกว่าตึกแบคแทลหรือตึกดำ เพราะได้ใช้น้ำมันดินสีดำทาทั่วตัวตึก ซึ่งในปัจจุบันได้ใช้เป็นที่เก็บอุปกรณ์ของหมอบริด ที่ใช้ในการทำงาน อุปกรณ์ที่ใช้ทำกิจกรรมภายในโรงเรียนสมัยก่อน รวมไปถึงเป็นที่เก็บความภาคภูมิใจของโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมที่ส่งรุ่นต่อรุ่น และยังมีโบราณวัตถุที่ถูกเก็บไว้อีกด้วย โดยภายในเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจของชาวโรงเรียนเชียงรายวิทยาคมที่ได้เก็บไว้ในที่นี้